อะไรนะเอ๊ะ ท่านประธานไม่แต่งหน้าหน่อยนะฮะ แต่งหน้าหน่อย ท่านประธานต้องแต่งหน้าหน่อยฮะ
เอาอย่างนี้ในเมื่อท่านประธานเปิดหัวไว้ก็หมายความว่าเดี๋ยวเราจะรำวงเนี่ยรำวงไปผ่านโต๊ะของแกนนำแล้วกันไปรดน้ำนะฮะ
เอาลงไปลำไปแล้วเอาลงไป
รดน้ำก็รดไปนะครับเอาตามนั้นนะพี่น้องนะ เอาศิลปิน เอา รำวงกันต่อเอางี้นะพี่น้องนะส่วนทางด้านนู้นก็รดน้ำดำหัวไปเรื่อยๆนะครับรดน้ำไปรำวงไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาเข้าขบวนรำวงกันต่อนะครับ นะอ้าวเริ่มต้นเลยนะครับเชิญ
ไวลี่มาต่อไวลี่
แจกใช่ไหมฮะ อ๋อ <laughs> ใครที่จะร่วมสนับสนุนพี่มืดไข่มุกนะครับ หากว่าจะให้ทุนรอนไปสนับสนุนทำซีดีกันต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับของคุณมืดไข่มุกนะครับ100 บาทว่าไงลูก
ก็
อ๋อเดี๋ยวขอรวบรวม
อ้าวในรำวงมาต่อเลยครับเราจะได้ให้พี่น้องเราได้สนุกสนานรำวงกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ใครจะรดน้ำเสร็จก็มารำวงกันต่อ นะครับ
ศิลปินท่านต่อไปมาร่วมกับผาประจำเพลงกันหน่อยนะครับ
เชิญ มาเลยครับเพลงรำวงเราจะให้พี่น้องเราได้รำวงสนุกสนานกันต่อไปนะครับ
เอา ศิลปินที่เตรียมเพลงไว้นะครับ พี่น้องในเวลานี้ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านไปร่วมรดน้ำดำหัวซึ่งเป็นประเพณีสงกรานต์ของไทยเรานะครับก็ทางด้านขวามือของพี่น้องหันหน้าเข้าสู่เวทีขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับเมื่อรดน้ำดำหัวเป็นขบวนไปแล้วนะครับ ลำวง มา สามชาไปเรื่อยๆในระหว่างนี้เราก็ตั้งขบวนนะครับเป็นแถวไปเลยนะไปรดน้ำดำหัวให้กับแกนนำพวกเรา แล้วก็มาด้านหน้าเวทีกันได้เลยนะครับ
มาจนโดยเฉพาะ
ขอเชิญผู้สูงอายุไปอยู่ที่โต๊ะ นั่งได้เลยนะครับผู้สูงอายุ